อัพเดท ⁉ตั๊กแตนในวัยสิบเก้ามื้อกับการทดลองให้กินใบข่อยพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นกินดีหรือบ่สำหรับใบข่อยกับการให้ครั้งแรกค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้พามาอัปเดตตั๊กแตนรุ่นน้อยของเฮาในวัยสิบเก้ามื้อจ้าพี่น้องจ้า โตส่ำนี้แหละจ้า ในวัยสิบเก้ามื้อของเฮา กับตั๊กแตนปาทังก้า กำลังเป็นจิโหลนจ้าพี่น้อง กำลังเป็นจิโหลน หลังจากที่ผ่านฤดูหนาวมาเข้าสู่ฤดูร้อน ตั๊กแตนก็เริ่มเริ่มตัวโต นี่เป็นรุ่นน้อยจ้าพี่น้องจ้ารุ่นรอง รองจาก จากรุ่นใหญ่ของเฮาที่ตอนนี้กำลังไข่พี่น้อง รุ่นนั่นก็โตใหญ่ดีคือกันจ้ะ และในรอบนี้เฮาก็ได้เอาใบข่อยมาให้เพิ่นกินพี่น้องจ้าสำหรับ เป็นครั้งแรกที่เฮาเอาใบข่อยมาให้เพิ่นกินเพราะว่าเฮาบ่เคยให้เพิ่นกินจักเทื่อ พอดีแฟนไปนาเพิ่นเห็นใบข่อยกำลังแตกงามพี่น้องจ้า เพิ่นก็เลยเอามา ก็เลยทดลองให้เพิ่นกินนี่ล่ะพี่น้องจ้า เพิ่นกำลังกินจ้ะ เพิ่นกำลังกิน แต่ในเรื่องความรู้เรื่องการให้ใบข่อยเฮายังบ่ทันมีพี่น้องจ๋าเพราะว่าเป็นครั้งแรกสำหรับ การที่เฮาเอาใบข่อยมาให้เพิ่นกินเนาะ กำลังกินพี่น้อง กำลังขึ้นมาลุยกิน ก็มีความแตกต่าง จากใบหญ้าอยู่ใบหญ้าเฮาสิวางไว้กับพื้นแบบนี้เนาะ เฮาสิวางไว้ มันก็เรียบราบไปกับพื้น พื้นของคอก แต่สำหรับใบข่อยพี่น้องจ๋า ใบข่อยเฮาวางไว้ มันก็สิเป็นมีกลางมีใบ ใบซ้อนกัน ก็ดูดีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋าสำหรับใบข่อยนี่ เพิ่นกำลังเลือกกำลังเล็มพี่น้อง กินอยู่เด้บ่แม่นบ่กินพี่น้องจ๋าเบิดไปแล้วกลางหนึ่งแล้ว เบิดไปแล้วกลางหนึ่งก็เลยคิดพ้อว่าโอ๊ย มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งนำกันเพราะว่าเป็นการครั้งแรกที่เฮาให้ใบข่อยสำหรับตั๊กแตนจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับตั๊กแตนปาทังก้า เป็นครั้งแรกที่เฮาเอาใบข่อยให้เพิ่นกินเฮาก็บ่รู้คือกันได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะ ว่าใบข่อยเพิ่นก็กินดีว่าซั่นว่า เฮาก็เลยทดลอง เอามาให้เพิ่นกินครั้งแรกพี่น้องจ๋านี่สำหรับใบข่อย เพิ่นก็กำลังไต่กำลังเลือกพี่น้อง ก็ดีอยู่คือมันมีเทิงกลางเทิงใบ เพิ่นก็ได้ได้ปีนป่ายแม่พี่น้อง ได้ปีนป่ายก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็รู้ว่าเพิ่นมีความสุขกับการที่ได้ปีนป่ายและก็ได้กินใบข่อยพี่น้องจ๋าก็เป็นการอัปเดต สำหรับการเอาใบข่อยให้ตั๊กแตนกินพี่น้องจ๋า ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเฮาก็กินดีอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ถ้าเห็นมีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์พี่น้องจ๋ากดถูกใจให้นำแน่สำหรับคลิปนี้ก็เว้ามาหลายแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ